สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิว งาน BWFC Super Master Star Piece The Gogeta นะครับผม ตัวนี้ก็เป็นตัวที่สี่ของลายนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันนะครับ อันนี้เป็นล็อต ดี ที นะครับล็อตไทยนะครับ เป็นแมวสีนี้นะครับผม ถ้าล็อต Japan กล่องนี้เป็นขาวดำนะครับ
ข้างในกล่องจะเป็นกระดาษแข็งอย่างนี้นะครับห่อมาอีกทีนึง จะเป็นอย่างนี้นะครับ
ผม เดี๋ยวเรามาแกะและประกอบกันดูนะครับ
เหนียวมาก โอเคเรียบร้อย นี่ส่วนขานะครับ มาประกอบกันดูนะครับ นี่ก้อนน้ำแข็งนะครับ
หลังจากที่ประกอบเสร็จแล้วนะครับ เรามาดูรายละเอียดกันนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ผมชอบมากนะครับ เพราะว่าปั้นหน้ามาได้เท่มาก แต่ติดอยู่ไม่กี่อย่างนะครับ ตรงมือมัน กับก้อนน้ำแข็งนะครับ ก้อนน้ำแข็งนี่ ไม่ทำเป็นสีใสจะดีมากเลยครับ อันนี้ทำเป็นสีทึบทำให้มองไม่เห็น เท้าด้านหลังนะครับผม ส่วนตรงมือนะครับ <coughs> ตรงมือนี่ทำท่าปล่อยพลังแต่บังท้องมาก ทำมากี่ท่ากี่แบบ ส่วนฐานนี่ จะเหมือนกันเดะเลย คล้ายๆกันมากนะครับ ทรงเดียวกันเป๊ะเลย แม่พิมพ์เดียวกันสังเกตนะครับ สามตัวนี้ การยืนจะเหมือนกันมาก แม่พิมพ์เดียวกันชัดๆเลย ลุงบันน่าจะ คิดท่าอื่นมาบ้างนะครับ อันนี้เหมือนกัน เหมือนกันมาก รอยยับยังคล้ายๆกันเลยนะครับ เรามาถอดก้อนน้ำแข็งดูนะครับว่ายืนได้ไหมนะครับ ยืนได้นะครับผม แต่บางที ถ้ามีแรงสั่นนิดนึงนี่ล้มเลยนะครับความมั่นคง ทางที่ดีก็ใส่น้ำแข็งไว้ดีกว่านะครับ คลิปนี้เรียกว่าเป็นคลิปที่ผม หัดฝึกรีวิวของเล่นเลยนะครับผม ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ให้ผมด้วยนะครับผม แล้วจะพัฒนาฝีมือขึ้นนะครับ ขอบคุณครับ